แต่แล้ว ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วก็ชุดสามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นบ้างครับโดยรวมใช่ไหม โดยรวมก็มีอะไรที่เป็นส่วน work มากพอตัวเช่นในการเดียวกันนะครับขอเพียงแค่คุณศึกษาบริบทของหมายให้เป็นครับ มี mindset แบบคนรวยมีจิตใจอ่อนโยนค่อยเป็นค่อยไปครับแล้วจะดีมากพอตัวเช่นเดียวกันนะคะ มาที่ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชิ้นที่สองมากนะครับเป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ work เช่นเดียวกันนะครับขอเพียงแค่คุณกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยครับรอบคอบนิดนึงนะครับแล้วก็ก็ขยันนิดนึงนะครับแล้วจะดีพอตัวเช่นเดียวกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สามบ้างนะครับเป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่เป็นส่วนของ work ยิ่งกว่า work แน่นอนนะครับขอเพียงแค่คุณเป็นคนที่ห้าครับหมั่นสวดมนต์ไหว้พระสมาธิและมี mindset ที่ยอดเยี่ยมหน่อยแล้วจะดีแล้วก็ work โคตรมากไปเลยนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีมานี้นะครับจะดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามเด่นสุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่สามเด่นสุดนะครับเพราะอัตราเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ขาแจ้งจันด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับบอกว่าจะจีแล้วไม่เจอหมอนี่ สวัสดีครับ